สวัสดีครับสงครามยูเครนช่วงนี้มีความน่าสนใจนี่หลายอย่างการเตรียมพร้อมของยูเครนไปถึงไหนแล้วพร้อมในการโต้กลับหรือยังและสิ่งที่ทำให้กองเชียร์รัสเซียหวั่นไหวเพราะว่าออกตัวแรงก็คือการต่อสู้ในบาร์กมุตซึ่งกำลังหลักของรัสเซียก็คือทหารรับจ้าง Wagner ที่ผ่านมา Wagner ก็ประกาศยึดบาร์กมุตนี้ได้รายวันจนคิดว่ารัสเซียยึดบาร์กมุตได้แล้วกองเชียร์รัสเซียก็ชัยโยโห่ร้องดีใจแต่ว่าความจริงก็เหมือนที่แอดมินพูดไว้ก็คือ Wagner ไปยึดพื้นที่ที่ทางยูเครนนี่ปล่อยแล้วทางด้านตะวันออกของบาร์กมุตส่วนยูเครนตั้งมั่นต่อต้านอยู่ทางตะวันตกของเมืองซึ่ง Wagner ยังเข้าไปไม่ได้ Wagner ก็ยังยึดบาร์กมุตไม่ได้เรื่องมันเป็นแบบนั้นนะครับ สิ่งที่น่าสนใจในการต่อสู้ที่บาร์กมุตก็คือฝ่ายรัสเซียใช้ Wagner นี่เป็นหลักส่วนยูเครนใช้ทหารกองพันอาซอฟมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับยอมกันไม่ได้อันนี้ต้องเท้าความนิดหน่อยเพื่อความเข้าใจ Wagner คือนักรบรับจ้างของเยฟกินีพีโกซินไม่ใช่ทหารในกองทัพรัสเซียนะครับการที่ Wagner โตขึ้นมาได้เพราะว่าปูตินต้องการมีกองทัพส่วนตัวเอาไว้คานอำนาจกับกองทัพรัสเซียปูตินนี่ก้าวขึ้นมามีอำนาจโดยที่ไม่มีสายสัมพันธ์ในกองทัพรัสเซียนะครับปูตินก็ไม่ไว้ใจกองทัพนี้เท่าไหร่จึงร่วมกับพีโกซินสร้างกองกำลังเอกชนนี้ขึ้นมาแน่นอนว่ากองทัพรัสเซียย่อมไม่พอใจ Wagner นี่อยู่แล้วและดูเหมือนปูตินให้บทบาทกับ Wagner มากจนเกินไปมากกว่ากองทัพรัสเซียต้องเข้าใจว่ากองทัพรัสเซียก็เหมือนประเทศโลกที่3นะครับที่อยากมีอำนาจทางการเมืองเช่นซูดานอันนี้เป็นต้นในปี 2014 รัสเซียผนวกแหลมไครเมีย Wagner ก็ร่วมรบส่วนทางยูเครนก็มีกองพันอาซอฟนี่แหละครับเข้ามาช่วยกองพันอาซอฟไม่ใช่ทหารในราชการแต่ว่าเป็นพลเรือนติดอาวุธไม่ใช่ทหารรับจ้างนะครับเป็นกองกำลังที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ตัวเองบริเวณทะเลอาซอฟแถวมาริอูปอลแถวนั้นอาซอฟกับ Wagner ปะทะกันในไครเมียนี่มาแล้ว แต่ในสงครามไครเมียยูเครนนี่แพ้ต้องล่าถอยต่อมารัสเซียส่ง Wagner มาช่วยกบฏในดอนบาสซึ่งก็มีพื้นที่ติดกับมาริอูปอลจริงๆแล้วมาริอูปอลก็อยู่ในแคว้นโดเนตสที่รัสเซียอยากได้แต่ว่ากองพันอาซอฟนี่ไม่ยอมนะครับก็มีการตามล้างตามเช็ดกันมาตลอดระหว่างอาซอฟกับ Wagner ซึ่ง Wagner พลาดท่าไม่สามารถเอาชนะอาซอฟได้ Wagner ถูกอาซอฟนี่จัดการมากมายนะครับเป็นเหตุให้ปูตินนี่แค้นกองพันอาซอฟมากอาซอฟค่อนข้างปฏิบัติการเด็ดขาดไม่ชอบรัสเซียนี่อยู่แล้วปูตินจึงมองอาซอฟว่าเป็นนีโอนาซี ด้วยความที่อาซอฟเข้าไปช่วยกองทัพยูเครนในไครเมียทำให้กองทัพยูเครนนี่สนับสนุนกองพันอาซอฟจากแต่ก่อนยูเครนมองอาซอฟนี่เป็นแค่กลุ่มก่อการร้ายทำให้ปูตินนี่ไม่พอใจแล้วครับและมองว่ารัฐบาลของยูเครนเป็นนีโอนาซีนี่ไปด้วยนั่นคือต้นเหตุว่าทำไมปูตินบอกว่า มีนีโอนาซีในยูเครนในตอนนั้น Wagner คว่ำอาซอฟนี่ไม่ได้จนมาถึงสงครามยูเครนในครั้งนี้รัสเซียโดยปูตินหมายหัวอาซอฟนี่เป็นกลุ่มแรกบุกมาริอูปอลแล้วครับซึ่งก็เป็นที่มั่นของอาซอฟในโรงงานเหล็กอาซอฟสตาลและรัสเซียเป็นฝ่ายชนะอาซอฟที่เหลือก็เลยมารวมตัวกันอยู่ในบาร์กมุดนั่นเป็นเหตุให้ Wagner ตามมาบาร์กมุดมาตามล่ากองพันอาซอฟนะครับ อาซอฟกับ Wagner รบกันมา10กว่าเดือน Wagner เสียหายหนักในระหว่างนี้ Wagner โดยผู้นำพิโกซินซึ่งก็เป็นคนสนิทของปูตินใช้ความใกล้ชิดหว่านล้อมให้ปูตินเนี่ยปลดผบ.ของกองทัพรัสเซียไปหลายคนข้อหาไม่สนองความต้องการของ Wagner รอยร้าวมันมีอยู่แล้วนะครับระหว่าง Wagner กับกองทัพรัสเซียมันก็ยิ่งร้าวเพิ่มขึ้น Wagner ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นจะล้างกับอาซอฟนี่อย่างเดียวในบาร์กมุดเสียคนเสียอาวุธไปมากมายนะครับซึ่งทางกองทัพรัสเซียโดยรัฐมนตรีกลาโหมอย่างเซอร์เกย์ซอยกูมองว่า Wagner นี่มุทะลุเกินไปปูตินมีคำสั่งให้ Wagner ถอนกำลังออกไปจากบาร์กมุดแต่ว่า Wagner ไม่ถอนนะครับปูตินเลยเอออไปด้วยสั่งกองทัพรัสเซียให้ส่งเสบียงส่งอาวุธส่งกำลังไปช่วย Wagner ในบาร์กมุด ทางด้านกองทัพรัสเซียก็ยอมส่งให้จนมันเริ่มเยอะแล้ว Wagner ก็ยังยึดบาร์กมุดนี่ไม่ได้จริงๆ Wagner ต้องการชนะกองพันอาซอฟส่วนอาซอฟก็ไม่ยอมถอยจากบาร์กมุดนี่เช่นกันนะครับทางกองทัพยูเครนก็ส่งกำลังเข้ามาช่วยเหมือนกันนอกจากมันเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วมันก็ยังเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างอาซอฟกับ Wagner นี่ไปด้วยนะครับ และด้วยสถานการณ์รัสเซียในตอนนี้ยูเครนกำลังจะโต้กลับกองทัพรัสเซียต้องการวางแนวตั้งรับจึงไม่สนใจ Wagner นี่มากนักเพราะเมืองบาร์กมุดมันพังไปหมดแล้วรัสเซียใช้ประโยชน์จากเมืองนี้ไม่ได้จึงไม่อยากเสียกำลังเสียอาวุธไปกับ Wagner เพราะให้โอกาส Wagner มานานมากแล้วนะครับ Wagner ก็ยังยึดบาร์กมุดไม่สำเร็จกองทัพรัสเซียวางแผนตั้งรับปล่อย Wagner ไม่ส่งอาวุธให้เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางกองทัพนะครับแจ้งให้ Wagner ถอยมาตั้งรับแล้วแต่ว่า Wagner ไม่ยอมก็เลยตัดความช่วยเหลือไปบีบให้ Wagner ถอนกำลังออกมานะครับ แต่ด้วยศักดิ์ศรีนะครับถ้า Wagner ถอยเท่ากับแพ้ต่ออาซอฟเราจึงเห็นผู้นำ Wagner อย่างพีโกซีนี่เกี้ยวกราดด่าเซอร์เกย์ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมและก็เกลาซิมอฟผบ.นี่อย่างหนักนะครับด่าแบบสาเสียเทเสียก่อนบอกว่า Wagner จะถอนกำลังออกจากบาร์กมุดในวันที่10พฤษภาคมซึ่งแอดมินคิดว่าเป็นการเล่นแง่กับปูตินหวังว่าปูตินจะช่วย Wagner นี่อีกครั้งจริงๆ Wagner จะถอนก็ถอนได้เลยนะครับทำไมต้องรอให้ถึงวันที่10เพราะว่าจะมีโอกาสคุยกับปูตินนี่หลายวันวันที่9พฤษภาคมนะครับจะเป็นวันฉลองชัยชนะของโซเวียตที่มีต่อเยอรมันและก็จะได้คำตอบจากปูตินในวันนั้นวันที่10พฤษภาคมก็จะชัดเจนว่าปูตินนี่จะเอาอย่างไรนะครับจะช่วย Wagner หรือว่าจะฟังซอยกูมันก็ยังไม่แน่นอนนะครับ ซึ่งมุกของพริโกซินแบบนี้ใช้มาหลายครั้งแล้วปูตินก็ตามใจ Wagner มาหลายครั้งแล้วเช่นกันนะครับมาครั้งนี้มันก็น่าคิดว่าปูตินเนี่ยจะเอาอย่างไรรอยร้าวระหว่าง Wagner กับกองทัพรัสเซียมันมาถึงจุดแตกหักแล้วรัสเซียเจอทั้งศึกภายในและก็ภายนอกพอชนะทุกอย่างมันก็ดีไปหมดแต่ว่าพออาการแย่มันก็เริ่มโทษกันไปโทษกันมาถ้าเป็นบางประเทศป่านนี้นะครับทหารรัสเซียนี่ปฏิวัติปูตินนี่ไปแล้วเพราะเอาจริงปูตินก็ไม่ได้สนิทกับฝ่ายทหารนี้มากนักปูตินอยู่ฝ่าย Wagner มากกว่านะครับ ถึงคราวคับขันแบบนี้ปูตินต้องเลือกระหว่าง Wagner กับกองทัพรัสเซียเพราะถ้าแพ้ปูตินต้องรับผิดชอบทั้งหมดนี้อยู่แล้วแม้ว่ารหัสนิวเคลียร์จะอยู่ในมือของปูตินแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่รับคำสั่งไม่กดปุ่มรหัสที่ปูตินมีก็แค่ตัวเลขธรรมดานะครับมันไม่ง่ายขนาดนั้นในการกดปุ่มมันมีหลายขั้นตอนคนรัสเซียที่ไม่พร้อมละลายไปกับปูตินยังมีอีกเยอะซึ่งปูตินคงไม่คิดว่าตัวเองจะมาอยู่ในสภาพนี้คิดว่าบุกยูเครนง่ายๆแต่ว่าที่ไหนได้กลับเดิมพันด้วยชีวิตนะครับแต่ว่าก่อนที่จะถึงวันนั้นเนี่ยต้องรอดูว่า Wagner กับกองทัพรัสเซียปูตินจะเลือกใครแต่ว่าแอดมินคิดว่าเจ็บทุกทางไม่ว่าปูตินเลือกข้างไหนก็ตามนะครับ การติดตามข่าวสงครามยูเครนอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับเพราะมันมีข้อจำกัดเยอะมากทั้งสองฝ่ายทั้งยูเครนและก็รัสเซียแอดมินจะเน้นเรื่องราวที่มาที่ไปนะครับไม่ได้มาอวยยูเครนนี่อย่างเดียวในขณะเดียวกันเนี่ยแอดมินก็ให้ความเป็นธรรมกับรัสเซียที่ไปด้วยในแต่ละเรื่องแต่ว่าจะให้แอดมินเห็นด้วยกับรัสเซียทำไม่ได้หรอกครับมันขัดกับสัญชาตญาณมากหรือว่าจะให้อวยยูเครนทีอวยรัสเซียทีอันนี้แอดมินก็ทำไม่ได้มันฝืนใจแอดมินมากไปชัดเจนว่าแอดมินเนี่ยไม่เข้าข้างรัสเซียนะครับแอดมินเป็นคนแบบนี้แล้วก็เป็นมาตั้งแต่ก่อนสงครามยูเครนเริ่มแล้วก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปต่อให้สาวรัสเซียสวยมากแค่ไหนก็ไม่อาจเปลี่ยนใจแอดมินได้อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ขอบคุณมากครับ